พี่ไปอ่านคอมเมนต์คือเรือจิ้นกันเยอะมากทุกคนจิ้นจะจิกิวกันเยอะมากแต่พี่ไปสะดุดตาอันเนี้ยโอ้โหกระโดดลงเรือพี่จะจิจากตึกชั้น10ตอนนี้หาลูกเรือเพิ่มครับอ่ะพูดถึงก็มาพอดีเลยกิวว่าไงขอมามีอะไร
พี่จันจีแบกแรงหน่อย
แน่เขาเล่นตึงอะดิ
ตึงก็ตึง
จริงๆไม่ได้จิ้นหรอกพี่ขี้แกล้งคอยดูนะพี่จะไปแย่งของไอ้กิวไม่จะเอาเองออกไป
โอ้โห โอ้โห
กิว น้องๆเขาจิ้นเราสองคนอะ
ไหนใครมาจิ้นจะจับจิ้มกินกับน้ำพริกให้หมดเลย
เอาแล้วเรือจะล่มอุ้ยช่วยหน่อยอุ้ยช่วยหน่อย กิวกิวคนเมื่อกี้ใครเรียกชื่อกิวไม่มีแบกสิอุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยพี่จี พี่จี
อ้าย
ผิดเม็ดเดียวเลย
ไก่
อุ้ย
อ้าย
อุ้ย
อ้าย อะไร
อย่า
ไม่มี
มานี่มาเอานี่
เอามาให้ดิ
มานี่มานี่มานั่งตรงนี้มา
ไม่
นี่
ไม่
มานั่งตรงนี้เดี๋ยวตั้งให้มองให้มา
หนึ่ง นับสอง
โอ้
แกล้งนิดแกล้งหน่อยทำเป็นถอนหายใจนะ